สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยครับอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์บอลวันละ3คู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไลน์แอดของเราพักยก77ตามลิงก์ด้านล่างนี้รับรองไม่ผิดหวังนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆจากพักยกฝากไปด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับหยุดการรอคอยครับฟุตบอลโลกรอบรองชนะเลิศคู่นี้1คู่ไปเริ่มกันที่เวลา 2:00 ตรงเลยครับอาร์เจนตินาจะเจอกับโครเอเชียครับอาร์เจนตินารอบที่แล้วดวลจุดโทษเอาชนะเนเธอร์แลนด์มาได้หลังจากเสมอกันใน120 นาที 2-2 นะครับคืนวันนี้เลโอเนล สโคโลนีจะหมดสิทธิ์ใช้งาน2แนวรับก็คือมาโกส อาคุนยาและกอนซาโล มอนเชียลที่ติดโทษแบนนะครับโดยตัวหลักๆของอาร์เจนตินาชุดนี้ประตูเป็นเอมี่มาร์ติเนสเหมือนเดิมแบ็กซ้ายจะเป็นนิโคลัส ตายาฟิโกลงเล่นแทนอาคุนยานะครับที่เหลือเหมือนเดิมครับโรเมโร โอตาเมนดี้แบ็กขวาเป็นโมลีนามิดฟิลด์3คนเป็นเอนโซ เฟอร์นันเดสโรดิโก เดอปอลอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์นะครับแนวรุกนำโดยเลโอเนล เมสซี่อังเคิล ดิมาเรียครับจะผ่านความฟิตลงตัวจริงและมีฮูเลียน อาวาเลสลงล่าตาข่าย ฝั่งของโครเอเชียครับรอบที่แล้วก็ดวลจุดโทษเอาชนะเต็งหนึ่งบราซิลมาได้ครับหลังจากที่เสมอกันใน120 นาที 1-1 สลัตโก ดาลิชเตรียมส่งผู้เล่นตัวหลักเหมือนเดิมนะครับผู้รักษาประตูอย่างลิวาโควิชแบ็คขวายูราโนวิชเล่นดีมากในเกมกับบราซิลนะครับทางซ้ายเป็นโซซ่าคู่เซนเตอร์เป็นกวาดิโอนกับลอฟเลนครับมิดฟิลด์3คนมาเซโล โบรโซวิชลูก้าโมดิชและมาเตโอ โควาซิชแนวรุกมาริโอ ปาซาลิตอีวาน เปริชิตและหน้าเป้าเป็นอังเดคามาริกนะครับโดยบรูโน่ เพชรโควิดฮีโร่จากรอบที่แล้วรอโอกาสที่มานั่งสำรองนะครับทั้ง2ทีมเคยเจอกันในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายมาแค่2ครั้งครับครั้งแรกเป็น 1998 รอบแบ่งกลุ่มอาร์เจนตินาชนะ 1-0 และล่าสุด 4 ปีที่แล้วก็อยู่กลุ่มเดียวกันนะครับเป็นโครเอเชียครับที่ถล่มอาร์เจนไป 3-0 นะครับแน่นอนก่อนเกมเขายกให้อาร์เจนตินาเป็นต่อครับอาร์เจนเนี่ยลุ้นเข้าชิงเป็นสมัยที่ 6 และเข้าไปลุ้นแชมป์โลกสมัยที่ 3 ในขณะที่โครเอเชียก็ลุ้นเข้าชิง 2 สมัยติดนะครับคือผมมองว่าก่อนเกมเนี่ยโดยชื่อชั้นอาร์เจนตินาเป็นต่ออยู่แล้วครับแต่ถ้าดูจากฟอร์มการเล่นก็ต้องยอมรับว่าอาร์เจนตินาไม่ถึงกับโชว์ฟอร์มดีเลยนะครับในการเล่นฟุตบอลโลกหนนี้ครับเรียกว่าเอาตัวรอดมาได้ด้วยความสามารถของเลโอเนล เมสซี่ด้วยส่วนหนึ่งครับในขณะที่โครเอเชียน่าสนใจครับสลัตโก ดาลิชทำเกมรับดีมากนะครับคือผมมองว่า ยิงจุดโทษมา2รอบเหมือน4ปีก่อนเป๊ะเลยครับดูแล้วแม้ว่าจะเป็นรองอาร์เจนตินาก็จริงแต่ว่าชั่วโมงนี้อาร์เจนจะชนะโครเอเชียใน90 นาทีผมว่าก็ไม่ง่ายครับโครเอเชียก็มีทีเด็ดเหมือนกันเกมแบบนี้มีโอกาสออกเสมอต่อเวลาครับผมว่าซื้อ2มุมเชียร์โครเอเชียครับจะไม่แพ้ใน90 นาทีนะครับ ขยับไปที่เวลาตี 3:45 ไปดูฟุตบอลลีกครับของโปรตุเกสสปอร์ติ้งลิสบอนจ่าฝูงจะเจอกับมาริติโมทีมบ๊วยนะครับลิสบอนชนะมา2นัดรวด6คะแนนเต็มก็เกมล่าสุดบุกชนะริโออาฟมา 2-0 นะครับตัวหลักๆตินเกามาคัตแอดเวิร์ดหน้าเป้าเป็นเปาลินโยฝั่งของมาริติโมแพ้รวดเกมล่าสุดบุกแพ้ฟาเรนเซ่มา 0-2 นะครับคู่หน้าเป็นลูซิโนเวกาเล่นกับเพอร์ซี่ลิมานะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วในบอลลีกลิสบอนชนะ 1-0 ครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้ลิสบอนเป็นต่อพอสมควรนะครับคือผมว่าสู้กันไม่ได้ครับลิสบอนในบ้านไว้ใจได้ครับปาลินโยเอ็ดเวิร์ดตินเกานี่น่าจะมีประตูครับผมว่าการันตี2ประตูเชียร์ลิสบอนนะครับปิดท้ายคู่หนึ่งเวลาเดียวกันลิโออาฟอันดับ 2 จะเจอกับฟาเรนเซ่อันดับ 3 นะครับทั้ง 2 ทีมมี 3 แต้มเท่ากันลิโออาฟเนี่ยไปแพ้ลิสบอนคาบ้านมา 0-2 นะครับคู่กองหน้าเป็นเลโอนาร์โดลุยส์เล่นกับเอมานูเอลบัวเต็งเจอกับฟาเรนเซ่เปิดบ้านชนะมาริติโมมา 2-0 นะครับเปโดเอนิเก้กองหน้ายิง 2 ลูกนัดที่แล้วครับผมว่าบ้านใครบ้านมันครับคู่นี้เล่นบ้านลิโออาฟมีโอกาสสูงที่จะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย 1 ประตูเชียร์ลิโออาฟนะครับสรุป 3 ทีมชอบโครเอเชียสปอร์ติ้งลิสบอนและริโออาฟครับเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยไลน์แอดของเราพักยก77ตามลิงก์ด้านล่างนี้ตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากกันด้วยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ